สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ อุ้ย มองไปมองมานิดนึงข้าน้อย เปลี่ยนชุดแล้ว มาลินชามกำลังจะไปฟิตเนส โอ้ยนานแล้วที่ไม่ได้ออกกำลังกายตะลุบตับน่าจะประมาณสัก 3-4 วัน ก็ อุ้ยไม่ใช่ 3-4 วันเนี่ยเพิ่งออกเมื่อวานแต่ข้าน้อยลืมแล้ว คุณผู้ชมวันนี้ข้าน้อยจะไปเล่นหลังนะคะ เพราะว่าด้วยความที่ว่าเมื่อวาน เล่นไปแล้ววันนี้ก็คือออกกำลังกายเล่นหลัง แล้วก็ เล่นตอนกลางคืนพรุ่งนี้ ออกกำลังกายวันนี้ แต่พรุ่งนี้ไม่ได้ออก เนื่องจากว่า ข้าน้อยจะตะลุบตุ๊บตับ ไปวัดที่เขาลัง อาจจะแบบดูเดี๋ยวให้ถ่ายให้ดูบรรยากาศที่วัดเขาลังนิดนึงนะคะ หลังจากนั้นน่ะ ก็ พรุ่งนี้ตอนเช้าก็จะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปไหว้ศาลเจ้าพ่อเสือ ที่ทางขึ้นเขาป่าตองค่ะ แล้วก็ตะลุบตุ๊บตับ ก็จะพาไปไหว้ปู่ ที่กะลนแล้วก็ จะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปกินข้าวที่ผัดไทยกะลนกันค่ะ แต่ว่าส่วนเรื่องกินเนี่ยก็คือดูก่อนนะคะว่าผัดไทยกะลนอ่ะ เราอ่ะจะหิวก่อนไหมแต่หิวก่อนเราอาจจะไปแวะกินอย่างอื่นก่อนแต่เบื้องต้น วัดเขาลังศาลเจ้าพ่อเสือ ไหว้ปู่ที่กะลนคุณผู้ชมได้เจอแน่นอนค่ะ ได้เห็นแน่นอนนะคะ เดี๋ยวเบื้องต้นข้าน้อยไปออกกำลังกายก่อน เจอกันค่ะ คุณผู้ชมค่ะ ข้าน้อยอยู่ที่ ศาลเจ้าพ่อเสือแล้วกำลังจะไปศาลเจ้าพ่อเสืออันนี้คือชุดที่ข้าน้อยสำหรับขึ้นไปไหว้นะคะก็เราก็มี อุปกรณ์ตะลุบตุ๊บตับเป็นพวงมาลัย เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวให้ดู อุ้ยเดี๋ยวให้ดูชุดเต็มตัวก่อนนะคะว่าชุดข้าน้อยเป็นยังไงค่ะ ชุดของข้าน้อย ผ้าสิ้นอีแม่ให้ผ้าสิ้นคุณแม่ให้ อันนี้ เขาเรียกว่าอะไรเธอ
อันอย่างก่อน
สบาย
เออสบาย
ไทโซบุษมาน แล้วก็เข็มขัดชุดของข้าน้อยนะคะแล้วก็พวงมาลัยไหว้ศาลเจ้าพ่อเสือกัน นี่ค่ะเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศในศาลเจ้าพ่อเสือเป็นยังไงนะคะ มาแล้วชมตะลุบตุ๊บตับตุ๊บตับตะลุบตุ๊บตับค่ะอันนี้ ดอกมงดอกไม้ นี่ค่ะ นี่เดี๋ยวรถเราจอดอยู่ทางขึ้น วัด ดอยเทพนิมิตนะคะรถเดี๋ยวจอดไว้ตรงนั้นสังเกตดูนะคะ บีบแตรตลอดเลย นี่บรรยากาศ เขากำลังซ่อมถนนพร้อม ทำถนนหนทาง มาแล้ว นี่ค่ะ รองเท้า อยู่ เดี๋ยวพาขึ้นไปไหว้ ศาลเจ้าพ่อเสือนะคะ ปึ้งปึ้ง สาธุ สำเร็จแล้วเจ้าค่ะ ไหว้เสร็จแล้ว ศาลเจ้าพ่อเสือเสร็จแล้ว แล้วก็จะตะลุบตุ๊บตับ ไปหาอะไรกิน แล้วก็จะเลยไปไหว้ปู่ที่ ปู่พญานาคที่กะลนต่อนะคะ คุณผู้ชม รอแป๊บนึงค่ะ ตะลุบตุ๊บตับนิดนึง ดันแล้วอุ๊ยคาดเข็มขัดก่อน เดี๋ยวให้ดูทางลงเขาของป่าตองนะคะว่า สวยงามตามท้องทุ่งตามท้องทะเลขนาดไหนนะคะ ปึ๊บ ปึ๊บ ปีบแต่แล้วแม่เธอตืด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 สาธุสาธุสาธุ ขอให้อันแฟนคลับของมาเลนชามนะคะ มาเด็บกึกกึ๋ยทุกคนอยู่ดีไม่แห้งเด้อระออนิกุนะนั่น นี่ค่ะเป็นบรรยากาศทางลง โอ้สวยงามมาก สร้างบ้านบนเขาเนี่ยน่าจะยากอยู่เลยเนาะเธอเนาะ
ยาก
คือต้องมีเงินอะ
แม่ เงินก็ไม่ใช่เงินน้อยๆหลายอย่าง
จริง นี่ค่ะคุณผู้ชมทางลงเขาของป่าตอง เราก็ต้องขับผ่านป่าตองเนาะถึงจะไป กะลนได้มันจะมีแค่สองทางเท่านั้นอะ ก็คือเราต้องขึ้นเขาทางป่าตองหรือไม่ถ้าไม่อยากขึ้นเขาทางป่าตองอะไรแบบเนี้ย เราก็ต้องขับไปทาง โน่นฉลองโน่นขับอ้อม ค่ะ นี่ อืด ป่าตองมีอะไรอร่อย เยอะ
เยอะแยะเลยครับ
เอ้าฟิตเนสฮีโร่ อยู่ตรงไหนนี่ อยากไปอ่ะ แต่ไม่รู้อยู่ตรงไหน นี่ค่ะ น่านักท่องเที่ยวถอดเสื้อแล้วนะจ๊ะถอดเขาอยากแบบโดนแดด ค่ะกล้วย
กับคนนี้ก็ได้ข่าวว่าได้เรื่องอยู่ราคา
เหรอ เป็นสไตล์แบบ luxury ไหมเธอสลุปตุบตับ นี่คือบรรยากาศในเมืองของป่าตองนะคะ ในเมืองแล้วแหละเนี่ยก็ในเมืองแล้วนะเนี่ย คือใครจะมาป่าตองจากกระทู้ก็คือต้องผ่านถนนเส้นนี้อยู่แล้ว ตลุบตุ๊บตับตลุบตุ๊บตับเวิร์ดนี้บ่อยมาก อ่ะ เดี๋ยว พักที่พักเบรกที่ธนาคารออมสินเนาะเดี๋ยวเจอกันอีก
ออมสินอยู่เส้นไหนวะเนี่ย
ฮะ
เส้นนี้หรือเส้นกลาง
เราจะไปกระลนไหม
ไปกะโลเลยกัน
เป็นยังไงถ้ากระลนมันก็ต้องซ้ายก็ตรงดิ่งไปเลยอ่ะ
อ่ะ
เออแต่ว่าต้องระวังนิดนึงระหลักเลย ใส่ขวาระวัง ก็ทะลุไปกระลนเลยเธอ นี่กระลนเลี้ยวแล้ว เลี้ยวซ้ายตรงดิ่งไปกระลนเลยค่ะอันนี้ ปื๊ ลิปสติก ปากก็คือต้องสวยนะคะต่อให้ใส่แมสแล้วก็ต้องสวยไว้ก่อน หมวกชุดพร้อม เธอถึงซอยถือป่ะ
ว่าเป็นอย่างเจ้าถืออันนั้นไปของเจ้าไปเลย
ได้ป่ะ โอเค
เจ้าบ่เข้าโฮมน้ำกันวะ
บ่เป็นหยังเลยมีหมวกแล้วเอ้ยบ่ย่านดำ
เอา
เอ้ยบ่ย่านดำเพราะพี่ตัวดำอยู่แล้ว สวัสดีค่ะ ข้าน้อยมาไหว้ปู่ เธอ
เจ้าบ่ฮ้อนบ่
ตั้งไหนใส่ไป
เออค่อยไปถอดตรงนู้น
บอกเออนะ ว่าสิถอดเกิบ แต่ฮอนดาตีนหลายหลาย ก็เลยว่าถือโอกาสถอดตอนที่ว่าไหว้เพิ่น นะกับปู่สับแล้วเสร็จสับแล้วค่ะไหว้ปู่ตะลุบตุบตับเรียบร้อยแล้ว ก็ขึ้นทางเดิม มาทางเดิมก็ไปทางไหนกลับทางนั้นเรา ตึ๊บ ปึ๊บ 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 โอ้ยเขาแกะตาลกินแล้วเธอ
เขางัด เขาแก่ตาลไหมนึกว่าเขา CPR ตกใจหมดเขาพวกคุณเลย
<laughs> นั่น ความสุขเนาะ ดูคนแกะตาล สรุปเจ้าหน้าที่เขาให้ ลูกตาล2 ลูก เห็นไหมความโชคดีของเรา ได้เอาลูกตาลกลับด้วย พอดีว่าเขาเอาตาลลง ที่
ต้นฝั่งนี้แน่เลยเนาะ
นี่ไง สงสัยมันคือเขากลัวหล่นใส่หัวนักท่องเที่ยวไหมอะเธอ
เออ
แล้วก็หล่นใส่รถอะไรแบบเนี้ยหรือเปล่า ตะลุบตุบตับ คุณผู้ชมค่ะ ได้ตาลแล้วไหว้ปู่เสร็จแล้ว วันนี้เสร็จสับภารกิจทุกอย่างแล้วค่ะ คุณผู้ชม ก็เดี๋ยวจะไปหาอะไรกิน อาจจะให้ดูของกินนิดนึงว่ามีอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวยังไงทิ้งท้ายแค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่ที่ผัดไทยกะลน ให้ดูบรรยากาศ ขอบอกว่าคนเยอะมาก แล้วก็เป็นร้านที่ ได้รับความนิยมอันดับหนึ่ง นักท่องเที่ยวมาจากทั่วโลก คือต้องมาเช็คอินมากินข้าวที่ร้านนี้ ถูก อร่อย อิ่ม คุ้ม ค่ะ เดี๋ยวให้ดูว่าของกินที่เราสั่งเป็นอะไรบ้าง มาเอาไก่ซอส
ให้ข้าวไปน้อยข้าวไม่อิ่มเติมเอานะคะ
ไม่เป็นไรค่ะขอบคุณค่ะ เจ้าของร้านสุดสวย ปิ้ว เสิร์ฟเอง นี่ข้าวไก่ซอสเกาหลี signature สไตล์เกาหลี ข้าวไก่ซอสเกาหลีมาแล้ว เราเหลือ ผัดไทย แล้วก็กะเพราตีนไก่ เดี๋ยวเบื้องต้นไปเอาน้ำซุปก่อนนะคะ น้ำซุปอร่อยมาก ปึ๊บ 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 โอ้ อันนี้คือน้ำซุป อันนี้คือกะเพราตีนไก่ เป็น signature ของทางร้านเหมือนกัน เราเน้น clean และอีกหนึ่งรายการเป็นผัดไทย เป็นผัดไทย signature ของร้านนี้ นะคะ เด็ดมาก โอ้โอเส้นผมคอตา เซตของเรา อันนั้นด้วย เออ นี่ ผัดไทย ไก่ซอสเกาหลี กะเพรา ตีนไก่ เดี๋ยวให้ดูตีนของเขาตีนร่อนมากเลยนะคะ นี่ กล้องชัดมากอ่ะเลิศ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  คำหนึ่งโอ้โห ไก่ ซอสเกาหลีเมนูเด็ดเมนูโปรดของข้าน้อย Signature signature หน้าเธอ signature ผัดไทย เดี๋ยวเจ๊ใช้ส้อมตัวนี้นะ เออ เธอ ผัดไทยกลมกล่อมมาก เลิศ อยู่อัน มีอีกอันนึง เลิศ เดี๋ยวแบ่ง คือยังไงเราก็กินคนเดียวไม่หมดอยู่แล้วค่ะ เจ๊นายกให้เธอเลย 1 2 3ยังไงก็กินไม่หมด เธอแต่ว่ากล้องพอมันคือไปที่เธอมันชัดมากเลยนะ โอ้ ผัดไทยกระรน ให้ดอ คุณผู้ชมช่วงเมาส์มอย ร้านนี้ เป็นร้านที่ นักท่องเที่ยว ทั่วมุมโลก ต้องมากิน นะคะ ภูเก็ตผัดไทยกะรนคือนักท่องเที่ยวต้องมาเช็คอินก็คือต้องมากิน ถูกอร่อย เยอะคุ้ม อิ่ม นักท่องเที่ยวจากทั่วโลกมาจริงๆคือทุกสัญชาติอะตลุบตุ๊บตับ ด้วยความที่ว่าออเดอร์ทุกอย่าง เพื่อน คือพยายามกินให้เยอะมาก แล้วก็บอกว่ายังไงผัดไทยนะยังไงนางบอกว่าห่อกลับ เจ้าของร้านรู้ทันเพราะว่าลูกค้ามาสั่งทุกอย่างสั่งทุกอย่างมาแค่นี้ คือเหมือนกับข้าวน่ะเขาทำมาอย่างเดียวแต่ว่าในจริงๆอ่ะกินสองคนได้ นอกจากว่าแบบคนที่มันหิวแล้วมันกินเยอะอ่ะคนที่ชินกับการกินเยอะๆนะ เขากินหมดไงแต่เราไม่หมด ตามนั้นค่ะ ไก่ซอสใกล้หมดแล้วผัดไทย ห่อกลับเท่านั้น